สวัสดีครับสำหรับ ปฏิบัติการวิศวกรรมเครื่องกลพื้นฐานนะครับ ในส่วนของ lab ที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาได้เรียนรู้ในส่วนของ Flow measurement นะครับ ซึ่งเป็น lab ที่เราจะใช้การวัดนะครับ เป็นเครื่องมือวัดอัตราการไหลนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นการวัด Flow นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของแผ่น Orifice นะครับ โดยเราใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Orifice meter นะครับ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ใช้วัดอัตราการไหลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของก๊าซนะครับ หรือว่าจะเป็น ของเหลวนะครับ ภายในท่อนะครับ อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับของแผ่น Orifice plate นะครับ ที่เราจะมาวางแผ่นเพลทเนาะขวางการไหลของน้ำนะครับ เพื่อที่จะ วัดความแตกต่างของ pressure drop นะครับทำให้เราสามารถไปคำนวณหาในส่วนของอัตราการไหลได้นั่นเองนะครับ แน่นอนครับในอุตสาหกรรมนะครับ ก็มีความนิยมนะครับที่จะใช้แผ่น Orifice plate นะครับ ในการวัดอัตราการไหลเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์แผ่น Orifice plate นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ในการวัดอัตราการไหล ลักษณะนะครับของแผ่นเพลทนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเป็นแผ่นเพลทธรรมดานะครับ แล้วก็มีการเจาะรูนะครับ ซึ่งขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ของรูเจาะเนี่ยเราก็จะทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ โดยปกตินะครับก็มักจะติดตั้งนะครับที่บริเวณ แทรกไว้นะครับ ระหว่างแปลนนั่นเองนะครับ เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแปลนนะครับของท่อเนาะก็จะเป็นรอยต่อระหว่างท่อนะครับ แล้วเราก็จะมาแทรกเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะวัดอัตราการไหลนั่นเองนะครับ ตัวสังเกตนะครับว่าอันนี้คือ ลักษณะโปรไฟล์การไหลนะครับ เป็นลักษณะของการไหลเนาะ ซึ่ง สมมติว่าเป็นของเหลวแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเป็นแก๊สก็ได้นะครับ <coughs> ของเหลวนะครับ หรือว่าแก๊สเนี่ยมีการไหลมาอย่างปกตินะครับ โดยพอมาเจอแผ่นเพลทนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของแผ่นเพลทวงกลมใช่ไหมครับ มีการเจาะรูเนี่ย ซึ่งเป็นการขวางการไหลของของเหลวหรือว่าของแก๊สนะครับ ทำให้นะครับของเหลวหรือแก๊สเนี่ยนะครับ มีการ <coughs> เขาเรียกว่าเกิดการชนใช่ไหมครับ เกิดการชนเนาะ ชนแล้วก็เกิดการหมุนวนนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็จะวัดความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับว่า pressure drop นะครับ หรือว่า ความแตกต่างของความดันที่เกิดขึ้นเนี้ยนะครับ มีค่าเท่าไหร่เพื่อที่จะเอามาคำนวณหาค่าอัตราการไหลนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> เราลองสังเกตดูนะครับว่าแผ่นเพจ Orifice เนี่ยมันทำให้เกิดการไหลที่เป็นไงครับ ก็คือเป็นการชะงักเนาะนะครับ เปรียบเสมือนกับว่า รถเราขับมานะครับ มีแบบหลายเลนมากเลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว <coughs> ทั้งฝั่งด้านบนและฝั่งด้านล่างนั้นนะครับ ก็อย่างเช่นซ่อมทางใช่ไหมครับ แล้ว ไม่มีป้ายบอกเลยนะครับ อยู่ๆก็ซ่อมนะครับ ปิดถนนแบบนี้แน่นอนครับ ก็เกิดการชนเนาะนะครับ การไหลก็เหมือนกันนะครับ ไหลมาอยู่ดีๆนะครับ แล้วก็มีแผ่นมากั้นนะครับ ก็เกิดการชนทำให้เกิดการสูญเสียนะครับ ก็จะมี การสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของแผ่น Orifice ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับแผ่นที่เราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์อื่นเนาะอย่างเช่นเป็น Venturi Tube นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์วัดอัตราการไหลเหมือนกันนะครับ ซึ่งค่าความสูญเสียนะครับ ภายในท่อเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับเนาะ แต่ว่าข้อดีของแผ่น Orifice เนี่ยเราก็สังเกตเลยนะครับว่ามันเป็นแผ่นง่ายๆเลยนะครับ เป็นแผ่นเพจธรรมดาแล้วก็เจาะรูแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องของราคาก็จะถูกนั่นเองนะครับ จึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับ ในการวัดอัตราการไหลนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับ เวลาเราคำนวณนะครับ เราก็ใช้สมการ Bernoulli equation นะครับ ซึ่งเป็นสมการ พื้นฐานนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าสมการ Bernoulli equation เนี้ยนะครับ ที่เราจะมาวิเคราะห์เนี่ย นะครับ มันอยู่ภายใต้ข้อสมมติฐานที่ว่าอะไรครับ ไม่มีงานมาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีความร้อน แล้วก็ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ หรือว่า friction นั่นเองนะครับ <coughs> ภายใต้ข้อสมมติฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราพิจารณานะครับ จากจุดที่ 1 และจุดที่ 2 นะครับ อย่างเช่น <coughs> การไหลในท่อนะครับ เราก็ เดี๋ยวก่อนนะครับ สมมติการไหลในท่อนะครับ แล้วเรามีแผ่นเพลทเข้ามากั้นนะครับเนาะ สมมุติว่าให้จุดนี้เป็นจุดที่ 1 นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นจุดที่ 2 นะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราวิเคราะห์ โดยใช้สมการ Bernoulli นะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ซึ่งสมการ Bernoulli เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 พจน์หลักๆนะครับ หรือว่า พลังงานอยู่ 3 พลังงานด้วยกันนะครับ อย่างเช่น พจน์แรกนะครับ <coughs> ก็คือ P หารด้วย rho G นะครับ อันนี้คือเป็น flow energy นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น pressure เนาะนะครับ pressure energy ก็ได้นะครับ ก็คือเป็น พลังงานที่เกิดจาก pressure นะครับ หรือว่าที่เกิดจากการไหลนั่นเองนะครับ พจน์ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ kinetic energy นะครับ ซึ่งก็เป็นพลังงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ ที่เกี่ยวข้องกับความเร็วนั่นเองนะครับ บางครั้งเราอาจจะเรียกว่าเป็น dynamic energy ก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นในส่วนของพลังงานที่เราเรียกว่า potential energy นะครับ ก็คือเป็นพลังงานในเรื่องของระดับความแตกต่างของความสูงใช่ไหมครับก็คือเป็นพลังงานศักย์นั่นเองนะครับ ซึ่ง Bernoulli equation นะครับเขาบอกว่า3พลังงานเนี้ยนะครับจะต้องมีค่าคงที่นะครับ บางครั้งเราอาจจะเรียกว่าเป็นกฎอนุรักษ์พลังงานกลก็ได้นะครับเนาะ ถ้าเรามีการวิเคราะห์กันอยู่2ตำแหน่งใช่ไหมครับ แน่นอนครับ พลังงานณตำแหน่งที่1นะครับ ก็จะต้องเท่ากับพลังงานกลเนาะณตำแหน่งที่1นะครับ ก็ต้องเท่ากับพลังงานกลณตำแหน่งที่2นะครับ ซึ่งก็คืออะไรครับ P1 ส่วนด้วย rho g ใช่ไหมครับ บวกด้วย V1 ยกกำลัง2หารด้วย 2g แล้วก็บวกด้วย Z1 เนี่ยนะครับ ก็จะต้องเท่ากับตำแหน่งที่2ใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือ P2 หารด้วย rho g นะครับ บวกด้วย V2 ยกกำลัง2นะครับ หารด้วย 2g แล้วก็บวกด้วย Z2 นะครับ ทีนี้ครับเวลาเราวิเคราะห์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเนาะจุดที่1กับตำแหน่งที่2ใช่ไหมครับ แน่นอนครับเราใช้สมการ Bernoulli เข้ามาวิเคราะห์นะครับ ทีนี้เราสังเกตอะไรไหมครับว่าตำแหน่งจุดที่1และจุดที่2เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ระดับความสูงเท่ากันเลยนะครับ แสดงว่าตำแหน่งของ Z1 แล้วก็ Z2 นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ เราก็จะตัดนะครับในเรื่องของpotential energy ออกไปได้นะครับเนาะ ถัดมาครับเราก็จะเหลือเพียงแค่อะไรครับในส่วนของ flow energy นะครับ แล้วก็ kinetic energy นะครับ ก็คือเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ การไหลนะครับ แล้วก็พลังงานที่เกี่ยวข้องกับความเร็วนะครับเนาะ ซึ่งก็จะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับเนาะทีนี้ อันนี้นะครับมันอยู่ในรูปของ h ใช่ไหมครับเนาะอยู่ในรูปของ h นะก็คือหน่วยจะออกมาเป็นเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูครับมีส่วนของค่า g นะครับ ซึ่งเป็นค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะอันนี้สามารถตัดกันได้นะครับ เพราะว่ามีเหมือนกันเลยนะครับ พอตัดกันเนี่ยนะครับ สมการ Bernoulli equation ก็จะเหลืออยู่เพียงแค่นี้เองครับ ก็คือ P1 หารด้วย rho นะครับ แล้วก็บวกด้วย V1 ยกกำลัง2หารด้วย2นะครับ แล้วก็เท่ากับ P2 หารด้วย rho ครับ แล้วก็บวกด้วย V2 ยกกำลัง2หารด้วย2นะครับโอเคนะทีนี้ครับ สมการ Bernoulli ก็หมดเพียงแค่นี้แล้วนะครับ เราพักไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาในส่วนของสมการconservation of mass นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น continuity equation ก็ได้นะครับ ซึ่งสมการนี้นะครับก็คือบอกว่าอะไรครับ ผลรวมของอะไรครับ มวลเข้าใช่ไหมครับ อัตราการไหลของมวลเข้า เท่ากับผลรวม ของอัตราการไหลของมวลออกถูกไหมครับ หรือที่เรารู้จักกันดีคือ sigma m dot in เนาะเท่ากับ sigma m dot out นะครับ เนื่องจากว่า ในส่วนของระบบของเราเนี่ยนะครับ มีอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือมีทั้งทางเข้าใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงตำแหน่งของแผ่น Orifice plate เนาะนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ m.1 เท่ากับ m.2 นะครับ แล้วก็เท่ากับ m dot นะครับ เพราะว่ามันเท่ากันเนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิจารณาในส่วนของอย่างเช่นการไหลผ่านของเหลวนะครับเนาะ ก็จะเป็นการไหลที่เป็นลักษณะของ incompressible flow นะครับเนาะหรือว่าเป็นการไหลที่ไม่สามารถอัดตัวได้นั่นเองนะครับ นั่นบ่งบอกถึงว่าค่า rho นะครับ หรือว่าค่า density เนี้ยมีค่าคงที่นะครับ จาก m dot นะครับ เท่ากับ rho av ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอค่า rho คงที่นะครับ เราก็จะตัดนะครับในส่วนของค่าความหนาแน่นลงได้ใช่ไหมครับ เราก็จะเหลือเพียงแค่A 1 V 1ใช่ไหมครับ เท่ากับ A 2 V 2นะครับ ใช่นะนะครับ A 1 V 1เท่ากับ A 2 V 2เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราจะพิจารณาเนาะนะครับ อันนี้อาจารย์ก็จัดรูปนะครับ นั่นหมายความว่า V1 เนาะ V1 นะครับ ถ้าเราจะหา จัดรูปนะครับ หา V1 เนาะนะครับ ก็จะเท่ากับ A2 นะครับ หารด้วย A1 คูณอยู่กับ V2 นะครับ ทีนี้พื้นที่หน้าตัดนะครับ ในท่อเนี่ยนะครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าพื้นที่หน้าตัดนะครับ มีสมการว่า พายนะครับ d ยกกำลังสองส่วนด้วย4นะครับ ทีนี้เราก็มาแทนค่าเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่หน้าตัดนะครับ A2 ก็แทนค่าเข้าไปครับ พายส่วน4 d2 ใช่ไหมครับ ยกกำลังสองเนาะ แล้วก็หารด้วย a1 นะครับ ซึ่งก็คือพายส่วน4 d1 ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ คูณอยู่กับความเร็ว v2 นะครับ ก็จะเท่ากับความเร็วนะครับ v1 นั่นเอง เนื่องจากว่าพายส่วน4กับพายส่วน4ตัดกันได้นะครับ เราก็จะเหลือเพียงแค่ v1 นะครับ เท่ากับ d2 ส่วน d1 ทั้งหมดยกกำลังสองครับ คูณอยู่กับ v2 นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ d2 ส่วน d1 เนี่ยนะครับ เพื่อให้ ง่ายนะครับ เราก็จะเขียนเป็นเบต้านะครับ เราตั้งมันว่าให้เป็น เบต้านะครับ ซึ่งก็จะเป็น อัตราส่วนนะครับของ เส้นผ่านศูนย์กลางของท่อ ที่แผ่น Orifice นะครับ แล้วก็ท่อทางเข้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการนะครับ v1 เท่ากับเบต้ายกกำลังสองคูณกับ v2 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามา หาค่านะครับ เอามาหาค่า ในส่วนของตำแหน่งความเร็ว v2 นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแสดงให้ดูนะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราได้สมการ Bernoulli equation ออกมาตามนี้นะครับ แล้วก็ ได้ในส่วนของจาก conservation of mass นะครับ equation เนี่ยเราก็จะได้ความเร็ว v1 ออกมานะครับ เท่ากับเบต้ากำลังสองคูณกับ v 2ใช่ไหมครับ ทีนี้ครับจากสมการเบอร์โนลีตรงนี้นะครับ เราจัดรูปนิดนึงครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะหาความเร็วตำแหน่งที่2นะครับ อาจารย์ทำการจัดรูปนะครับ จากสมการเบอร์โนลีที่ค้างเอาไว้เนี่ยนะครับ จัดรูปนะครับ ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างนิดนึงเนาะก็คือย้าย v1 นะครับ ฝั่งนี้เนาะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ายในส่วนของ p2 ส่วนด้วย rho เนี่ยนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งจากบวกก็ย้ายกลายเป็นลบนะครับ เราก็ จะได้สมการออกมาดังนี้นะครับ ก็กลายเป็น v2 ยกกำลังสองนะครับ ลบด้วย v1 ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ2นะครับ ซึ่งอันนี้เนาะย้ายข้างขึ้นไปนะครับ จากหารอยู่เนี่ยกลายเป็นคูณนะครับ คูณด้วย p1 ลบ p2 นะครับ แล้วก็หารด้วย rho ซึ่งคือความหนาแน่นนั่นเองนะครับ จากนั้นครับ v1 ยกกำลังสองเนี้ยนะครับ ตรงนี้เราทราบ v1 แล้วนะครับ จากสมการของ conservation of mass ใช่ไหมครับ เราก็เอา v1 มาแทนค่าครับv1 แทนค่าเนี่ยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ไขนิดนึงเนาะนะครับ อันนี้มันจะต้องเป็นอะไรครับ อันนี้จะต้องเป็น v2 ถูกไหม เบต้านะครับ ยกกำลัง4คูณกับ v2 เนาะนะครับ v2 ยกกำลัง2นะครับโทษทีนะครับโอเคนะ ตรงนี้เนาะนะครับ เพราะว่าจาก v1 เนาะนะครับ เราแทนค่าเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะได้สมการนี้ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนื่องจากว่าเห็นไหมครับ v2 ยกกำลัง2เหมือนกันครับ เราดึงออกมานะครับ ข้างในก็จะเหลือเพียงแค่1ลบด้วยเบต้ากำลัง4ใช่ไหมครับ ซึ่งคูณกันอยู่กับ v2 ยกกำลัง2เราก็ย้ายกลายเป็นหารใช่ไหมครับ เราก็จะได้สมการตรงนี้ออกมานะครับ สมการตรงนี้ออกมาเนาะ เสร็จแล้วเราต้องการหาค่า v2 ครับ v2 ก็เท่ากับนะครับ square root ของ2นะครับคูณอยู่กับ p1 ลบ p2 หารด้วย rho นะครับคูณอยู่กับ1ลบเบต้ายกกำลัง4นั่นเองนะครับ อันนี้คือค่าความเร็ว v2 แล้วถ้าเราต้องการหาอัตราการไหลนะครับที่ตำแหน่งที่2ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอัตราการไหลที่ตำแหน่งที่2เนี้ยก็จะเท่ากับอัตราการไหลที่ตำแหน่งที่1เลยใช่ไหมครับ จากกฎของ conservation of mass ใช่ไหมครับ อัตราการไหลตำแหน่งที่2ครับก็เท่ากับ A2 เนาะซึ่งคือพื้นที่หน้าตัดของตำแหน่งที่2นะครับคูณอยู่กับ V2 นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เราสังเกตดูนะครับว่าพอเราแทนค่าเข้าไปเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสมการ Bernoulli equation นะครับอยู่ภายใต้ข้อสมมติฐานที่ว่าไม่มีความฝืดใช่ไหมครับ no friction แต่ในความเป็นจริงนะครับ การไหลในท่อนะครับ มันมีความฝืดเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพื่อให้ค่าที่ได้นะครับออกมาถูกต้องมากที่สุดใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาคูณด้วยค่า CD นะครับเนาะค่า CD ซึ่งค่า CD เนี่ยนะครับเป็นค่า discharge coefficient นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวปรับค่านะครับ ให้ค่ามันถูกต้องนะครับเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูในส่วนของ lab นะครับของเราเนาะในส่วนของ lab การวัดอัตราการไหลนะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ lab จริงเลยนะครับ ที่เราจะเรียนรู้กันเนาะนะครับ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำความรู้จักกันนิดหนึ่งนะครับ เริ่มจากอาจารย์ขอไล่จากส่วนท้ายสุดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือเป็นท่อนะครับ ทางออกของน้ำนะครับเนาะเป็น water outlet นั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับ อันนี้เป็น gate valve นะครับเนาะ gate valve นะครับสำหรับปรับ อัตราการไหลนะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนที่ 4 ตรงนี้นะครับ ก็จะคือเป็นในส่วนของ pressure measurement นะครับ เป็นตัวต่อเนาะเพื่อที่จะวัด ความแตกต่างนะครับของความดันนั่นเอง แล้วก็ส่วนที่ 3 ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ rotameter นะครับเนาะก็จะเป็นอุปกรณ์วัดอัตราการไหลนั่นเองนะครับ ถัดมาครับที่ส่วนถัดมานะ ส่วนที่ 5 แล้วกันเนาะก็จะเป็น base plate นะครับ ก็คือเป็นแผ่นเฟรมนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนที่ 6 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น multi tube manometer นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเชื่อมต่อนะครับ เพื่อที่ว่า จะวัดนะครับ ในส่วนของ pressure drop นะครับ หรือว่าความดันตกคร่อมนะครับ ระหว่าง 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับเนาะถัดมานะครับ ส่วนที่ 7 ก็จะเป็นในส่วนของ water inlet เนาะก็คือเป็นทางเข้าของน้ำนะครับ ส่วนที่ 8 ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนของแผ่น orifice นะครับ เป็นแผ่น orifice plate นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมาขวางการไหลในท่อตรงนี้นั่นเองครับ ส่วนที่ 9 นะครับ อันนี้จะเป็นอีก lab หนึ่งนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น lab ของ Venturi นะครับเนาะ เป็น lab Venturi นะครับ ซึ่งก็เป็น lab วัดอัตราการไหลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในครั้งหน้านะครับ มาดูในส่วนของ rotameter นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ rotameter เนี่ยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์วัดอัตราการไหลนะครับ ที่สามารถใช้วัดได้ทั้งของเหลวแล้วก็ก๊าซเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราอ่านค่าเนี่ยนะครับ เราก็จะอ่านที่ตำแหน่งด้านบนสุดเลยนะครับ แล้วก็อ่านที่ระดับสายตานะครับ ข้างล่างนี้ไม่ต้องอ่านนะครับ หลายคนชอบอ่านผิดเนาะ มาอ่านตรงขีดตรงนี้ หรือว่ามาอ่านตรงขีดล่างก็มีนะครับเนาะอันนี้นะครับเราอ่านที่ด้านบนนะครับเนาะ แล้วก็อ่านที่ระดับสายตานะครับ แต่ทีนี้ใน lab ของเราเนี่ยนะครับในส่วนของ rotameter ที่ใช้วัดเนี่ยนะครับ จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หน่วยจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างเช่น อันนี้คือ 30% 50%สูงสุดคือ 100%นะครับ แล้ว nameplate ด้านข้างนะครับ ก็มีเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนครับว่า 100%เนี้ยเท่ากับอัตราการไหลนะครับ 1,600 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวใน lab นะครับ เราก็จะมีการทดลองครับ อย่างเช่น ปรับอัตราการไหลไปที่ 20 40 60 80 เป็นต้นนะครับ เราก็ต้องไปแปลงค่าครับว่าที่ 80%เนี้ยนะครับ มีอัตราการไหลเท่ากับกี่ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นหน่วยของลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเนาะอันนี้คือลักษณะของ lab เรานะครับเนาะนะครับ อย่างกับที่บอกนะครับ เราก็จะวัดอัตราการไหลนะครับ โดยที่แผ่น plate นะครับ แผ่น orifice นะครับ ทางเข้าเนาะ ทางเข้านะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะครับ D1 เนาะ ก็คืออยู่ที่ 28.4 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรงแผ่น plate orifice ที่เจาะรูเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราทราบขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วนะครับ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 14 มิลลิเมตรนะครับเนาะ อันนี้คือลักษณะของหน้าตาของแผ่น plate orifice นะครับเห็นนะทีนี้นะครับ เราสามารถใช้คำนวณสมการนี้นะครับ เพื่อที่จะวัดค่าอัตราการไหลเนาะ สมการนี้ต้องการอะไรบ้างครับ ต้องการพื้นที่หน้าตัด A2 ซึ่งเราทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าเท่ากับ pi d2 ยกกำลัง2ส่วนด้วย4นะครับ ค่า CD นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ square root 2g แล้วก็คูณกับ delta h ก็คือ h1 ลบด้วย h2 เนาะแล้วก็หารด้วยนะครับ1ลบด้วยเบต้า เบต้าก็คือนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง d2 นะครับ หารด้วย d1 นั่นเองนะครับเนาะเบต้ากำลัง4นะครับเนื่องจากว่านะครับ pressure drop ตรงนี้นะครับ เราสามารถแปลงให้อยู่ในรูปของ head ได้ใช่ไหมครับ ก็คือ p1 ลบ p2 เนาะอันนี้จะต้องเป็น p2 นะครับ p1 ลบ p2 นะครับ เท่ากับอะไรนะครับ ก็เท่ากับ rho g นะครับ คูณอยู่กับ z คูณอยู่กับ h1 ลบ h2 นั่นเองเนาะหรือเท่ากับ rho g delta h นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับ p1 ลบ p2 ก็เท่ากับ rho g delta h ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว rho กับ rho นะครับ ตัดกันได้ เพราะฉะนั้นสมการหาค่า v2 นะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่นี้เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามาหาค่าอัตราการไหลนะครับ ก็จะกลายเป็นอัตราการไหลนะครับ ก็จะเท่ากับพื้นที่หน้าตัด A2 คูณกับ CD นะครับ แล้วก็คูณกับ square root นะครับ 2g delta h นะครับ แล้วก็หารด้วย 1 ลบด้วยเบต้ายกกำลัง 4 นั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหาอัตราการไหลได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราทราบค่า CD ถูกไหมครับ แต่ใน lab ของเราเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับ ค่าในส่วนของค่าอัตราการไหลนะครับ อันนี้เราก็ทราบค่าจากการวัดเนาะ อันนี้เราสามารถวัดได้โดยใช้ rotameter ในการวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะทราบค่าอัตราการไหลที่เป็น ideal ใช่ไหมครับ ก็คือจากการใช้สมการ Bernoulli equation นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของมันก็คืออะไรครับ ก็คืออัตราการไหลที่เป็น actual นะครับ ซึ่งเราได้จากการทดลองเนี้ยนะครับ ก็จะเท่ากับค่า CD คูณอยู่กับอัตราการไหลที่เป็น ideal เนาะ ซึ่งได้จากสมการ Bernoulli equation ถ้าเราต้องการหาค่า CD ครับ ก็แค่ย้ายข้างนะครับมาหารนะครับเนาะ ย้ายข้างของอะไรครับ Q อัตราการไหลนะครับที่เป็น ideal เนี้ยนะครับตำแหน่งที่2เนี่ยมาหาร ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นค่า CD เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ ก็คือให้เราก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราคำนวณหาค่าอัตราการไหลเชิงปริมาตร หรือว่า volume flow rate นะครับ ของ ideal นะครับ ซึ่งสามารถคำนวณได้นะครับ เมื่อเราทราบ delta H เนาะ แล้วก็ เบต้าอันนี้เราทราบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้พื้นที่หน้าตัด A2 เราก็ทราบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราคำนวณหาค่าอัตราการไหลนะครับตำแหน่งที่ 2 ซึ่งเป็น ideal ได้นะครับ จากนั้นครับ ค่าอัตราการไหลที่เป็น actual เนี่ย เราสามารถวัดได้จากอะไรครับ rotameter เนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ครับ ให้เราคำนวณหาค่า CD นะครับ โดยเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างค่าอัตราการไหลเชิงปริมาตรที่ได้จากการวัดเนาะ กับที่ได้จากการคำนวณนะครับ แบบอุดมคติก็คือแบบ ideal นั่นเองเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือเอาตัวเนี้ยนะครับมาหารนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ค่า CD ออกมาแล้ว เสร็จแล้วให้เราทำการ plot กราฟครับ CD เทียบกับกราฟ Reynolds number เนาะเทียบกับค่า Reynolds number นะครับ โดยที่ค่า Reynolds number นะครับ หายังไงครับ ก็เท่ากับ rho dv หารด้วย mu นั่นเองนะครับเนาะ หรือเราจะเขียนในรูปของD นะครับคูณ V แล้วก็หารด้วย nu ก็ได้นะครับ ซึ่งจำได้อยู่ใช่ไหมครับว่าค่า mu เนี้ยคือ dynamic viscosity ใช่ไหมครับ ส่วนค่า nu เนี่ยนะครับก็คือเป็น kinematic viscosity นะครับเนาะเสร็จแล้วนะครับ เราลองมาดูตารางบันทึกผลการทดลองนะครับเมื่อกี้นี้เนาะอัตราการไหลนะครับ 4 ค่านะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็นลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วจากลิตรต่อชั่วโมงก็กลายเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ อัตราการไหลเนี่ยนะครับเราอาจจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะครับ เป็นเหมือนกับตัวนี้นะครับเนาะเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ เพราะว่า Q เนี่ยบางครั้งเราอาจจะไปสับสนกับในเรื่องของอะไรครับอัตราการถ่ายเทเรื่องของความร้อนเนาะเรื่องของความร้อนนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะแล้วก็ S1 S2 ใช่ไหมครับ หน่วยเป็นเมตรเนาะนะครับ อันนี้อ่านค่าได้จาก manometer นะครับ แล้วก็ delta S นะครับ ก็คือ S1 ลบ S2 นะครับ อันนี้เป็น Q ideal นะครับ ซึ่งได้จากการคำนวณโดยใช้สมการ Bernoulli equation นะครับ หลังจากที่เราทราบค่า delta S แล้วเนาะ แล้วก็มาคำนวณหาค่า CD นะครับ แล้วก็ใส่ค่า Reynolds number ลงมานะครับ เสร็จแล้วสุดท้ายครับ เรามาพลอตเทียบกันนะครับ ระหว่างค่า CD นะครับ ที่ได้นะ 4 ค่า เทียบกับค่า Reynolds number ครับ ว่ากราฟมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับ แล้วก็ทำรูปเล่มรายงานนะครับ ก็ตามหัวข้อที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ก็คือมีหัวข้อในส่วนของทฤษฎีใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวข้องเนาะ แล้วก็ขั้นตอนการทดลองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของผลการทดลองใช่ไหมครับเนาะ อย่าลืมใส่วัตถุประสงค์ของการทดลองด้วยนะครับ แล้วก็มีผลการทดลองนะครับ วิเคราะห์ผลสรุปผลนะครับออกมานะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพนะครับ ที่เป็นรูปภาพการทดลองนะครับ ในภาคผนวก แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณมาด้วยนะครับสำหรับตารางนะครับในการพิจารณาค่า property ของน้ำนะครับ ซึ่งใน lab ของเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำเนาะใช้น้ำเป็นการไหลนะครับ เป็นการไหลของน้ำเนาะก็ดูนะครับว่าอุณหภูมิณตอนนั้นเนี่ยนะครับ มีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอาจจะใช้ที่ 25 องศาเซลเซียสก็ได้ หรือถ้าเกิดอุณหภูมิร้อนหน่อยก็ 30 องศาก็ได้นะครับ ก็ดูค่าจากตารางนี้เลยนะครับ เป็นค่าคุณสมบัติของน้ำเนาะโอเคนะครับสำหรับ lab ที่ 7 นะครับ ซึ่งเป็น lab Orifice Flow meter นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ